ฮัลโหลวันนี้อยู่กับช่องโอ้รถเก๋ง
Latin.
วันนี้เราจะพามาเที่ยวดอยแม่สลองกันนะครับ
ไร่ชาวังพุดตาล ตั้งอยู่ดอยแม่สลอง จังหวัดเชียงราย ซึ่งมีทั้งไร่ชาและที่พัก เรียกว่าที่เดียวกัน ได้ทั้งพักผ่อน กินบรรยากาศ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวไปเก็บบรรยากาศมากกว่า
นี่เราก็ได้สตรอเบอรี่มาแล้วนะคะ เพราะว่าเราซื้อจากป้าที่เขามาขายเมื่อกี้ สามสิบบาท เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูว่าหวานแค่ไหน สตรอเบอรี่บนดอย กินสตรอเบอรี่บนดอย อืม อืม หวานมาก หวานมากๆ คำพูดเก๋ไก๋ ไปชมรอบๆกันเถอะกับสตรอเบอรี่ของเรา ไปแล้ว นี่ไง วิวมันได้มากเลยนี่ก็คือที่พัก แล้วนี่ก็เป็นที่ถ่ายรูป จุดถ่ายรูป ว้าว จุดนี้ไม่ให้ยืมหมวกด้วย มีเสื้อด้วย ลองใส่ดู เป็นยังไง ไปเก็บชา
ไร่ชาวังพุดตาล ตั้งอยู่หมู่ สิบสอง ตำบลแม่สลองนอก อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย ห่างจากตัวเมือง ห้าสิบหก กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมง สิบหก นาที ส่วนมากที่นี่จะเต็มไปด้วยจุดถ่ายรูป พอเราเดินเข้ามาในไร่ชาวังพุดตาล เราจะเจอคาเฟ่ และเต็มไปด้วยป้าย และไปดูบรรยากาศรอบๆของร้านกันค่ะ หากใครจะมาพักที่นี่ก็จะมีที่พักให้ด้วย ตอนกลับเราได้กลับทางไร่ชา หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซึ่งมีบรรยากาศที่สวยมาก ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ
There's nothing you can say. I'm over you anyway. We are done. I'm gonna have fun.